ใครหารถเก๋งมือ 2 ไปใช้งานอยู่ลองมาที่ Big Auto ได้เลยนะครับ เรามีรถสวยๆให้เลือกเป็นร้อยคันเลย ก็อย่างที่บอกครับมีเป็นร้อยคันจริง ๆ คันหน้าก็มี คันหลังก็มีอ่ะล้อเล่น แล้วแต่ละคันนี่คือสภาพใหม่กริบทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ToyotaCamry Toyota Altis Toyota Yaris Toyota Corolla Cross ก็ต่างเป็นรถปีใหม่มีประกันศูนย์เหลือติดรถแทบทุกคันครับ ส่วนของ Honda ก็มีทั้ง Honda Civic Honda CRV Honda Accord ที่สภาพสวยไม่ต่างจากรถใหม่ แล้วบางคันนี่เลขไมล์หลักหมื่นเองครับ ของค่าย Mazda เราก็มีเหมือนกันนะครับ มีทั้ง Mazda 2 Mazda 3 CX 3 CX 30 CX 5 CX 8 เอาเป็นว่าของค่ายนี้ทาง Big Auto เรามีครบทุกรุ่นย่อยครับ ส่วนของ Nissan เองรุ่นที่หาซื้อยากอย่าง Nissan Kicks Big Auto เรายังมีเลยอะทำเป็นเล่นไปแล้วเลขไมล์รถไม่ถึงหมื่นด้วยนะครับ หรือถ้าใครหารถเน้นราคาประหยัดอย่างเดียวไม่ต้องเป็นรถรุ่นใหม่ก็ได้เนี่ยผมแนะนำ Toyota Wish ปี 2005 กับ Toyota Camry ปี 2016 เนี่ยแหละครับ ตอบโจทย์เรื่องราคาได้ดีสุดๆ ถ้าหากสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาที่ Big Auto ได้เลยนะครับ